ฮึกเหิมกันหน่อยช้างศึกใช้วิถีเกมรุกซัปโปโรซัดอิรักสุภโชคนำทัพด้านมาโน่โวแลกขอคว้าแชมป์คิงคัพให้ได้ขณะที่สองแข้งตัวเก๋าธีราทร สารัชประกาศขอลุยเต็มที่เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ
ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเอง7-Eleven 15 บาท ขายแล้ว ซื้อยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีกอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันศึกฟุตบอลคิงคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวจะแข่งขันในวันอาทิตย์นี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Pay เป็นเกมที่แฟนฟุตบอลชาวไทยให้ความสนใจอย่างมากและคาดว่าเกมนี้ที่สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีน่าจะเข้ามาเต็มสนามเลยสำหรับแฟนบอลขณะที่ยอดการถ่ายทอดสดดูกันที่บ้านเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับเป็นเกมที่สำคัญเพราะว่าทัพช้างศึกของเราเนี่ยอยากจะคว้าแชมป์คิงคัพเพื่อแฟนบอลชาวไทยเพื่อเป็นการปลุกกระแสเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีโปรแกรมเยอะมากๆหลังจากนี้และเป็นโปรแกรมสำคัญเพราะฉะนั้นความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับล่าสุดเนี่ยมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเอาเนื้อหาสาระมาฝากกันทีมชาติไทยเนี่ยส่งมาโน่โพกิ้งแล้วก็น้องเช็คสุภโชคสารชาติไปร่วมแถลงข่าวนะครับไปดูทางฝั่งมาโน่โพกิ้งกันก่อนนะครับมาโน่ได้เปิดใจเขาบอกเกมนี้เป็นเกมใหญ่เป็นเกมสำคัญที่เจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างอิรักหวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาชมกันในสนามช่วยให้มีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมตอนนี้สภาพทีมทุกคนมีสภาพความพร้อมที่ดีไม่มีใครบาดเจ็บตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพักฟื้นร่างกายซึ่งก็เน้นวิธีวิเคราะห์ผู้แข่งขันเท่านั้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วก็ได้รู้แล้วว่าจุดอ่อนจุดแข็งของอิรักอยู่จุดไหนซึ่งทีมชาติไทยก็จะโจมตีในจุดอ่อนตรงนั้นนักเตะเข้าใจแท็กติกวิธีการเป็นอย่างดีนะครับส่วนเรื่องของอนาคตของตัวเขาเองเนี่ยมาโน่โพกิ้งบอกว่าเขาไม่สนใจอนาคตตอนไหนตอนนั้นแต่เขาขอสมาธิกับเกมวันพรุ่งนี้ก่อนเพื่อจะพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ให้ได้นี่คือเป้าหมายแรกส่วนอนาคตค่อยว่ากันนะครับส่วนนักเตะที่ลงเป็นตัวจริงก็รอดูเลยฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยประตูตัวจริงแน่แล้วก็ตัวหลักลงครบนะครับพี่อุ้มธีราทรพี่ตังสารัชอยู่เย็นมาโน่ยืนยันชัดเจนว่า พร้อมมากๆและณตอนนี้นะครับขณะที่ต้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อยนี่เป็นดาวเตะตัวความหวังของทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพนะครับก็ต้องมาแทนที่ของพี่เจชนาทิพย์พอช้างศึกไม่มีพี่เจชนาทิพย์ก็ต้องหวังกับน้องเช็คแหละที่มีประสบการณ์จากเจลีกกับทีมซัปโปโรและน้องเช็คก็ฟอร์มดีตอนอยู่กับซัปโปโรนะครับแต่เกมแรก น้องเช็คอาจจะยังไม่ได้โชว์เกมรุกอะไรหวือหวาแต่เขาจะไปเด่นเรื่องของการเกมรับวิ่งช่วยเยอะแล้วก็ที่สำคัญคือ จังหวะการเล่นต่างๆเนี่ยช่วยเกมรับเยอะวินัยดีแล้วก็ pressing แต่ที่บอกว่าฟุตบอลไม่ได้เล่นคนเดียวไงคนอื่นต้อง support กันเยอะๆด้วยนะครับน้องเช็คเนี่ยได้พูดถึงตำแหน่งที่เขาเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยน้องเช็คพูดเลยว่ามันเป็นแผนการเล่น ที่เขาเล่นมาอยู่กับซัปโปโรอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะถนัดไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากก็เข้าใจในระบบแต่ก็พยายามปรับตัวและก็นำประสบการณ์จากที่เจลีกกับซัปโปโรมาช่วยทีมชาติไทย คือถ้าใครสังเกตเนี่ยทีมชาติไทยเราเนี่ย ก็จะเล่นระบบหลัง3หลัง5คล้ายๆซัปโปโรคุณผู้ชม แต่วิธีการเล่นเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าซัปโปโรเขาจะมีคนคอย support เยอะ อย่างเช็คเล่นกับทีมชาติจริงอยู่เล่นตำแหน่งเดียวกับที่ซัปโปโรนะแต่เช็คอะ ตอนอยู่กับซัปโปโรเนี่ยเขาจะขยับไปริมเส้นบ้างขยับมาข้างในบ้างและซ้ายขวาเขาจะมีคน support เล่นร่วมกันตลอด มีซึงะลูคัสอาราโนะโคไมโอกาชิวะแต่กับทีมชาติไทยเนี่ย จริงอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันแต่วิธีการเล่นของทีมชาติไทยระบบมันต่างกันตรงที่ว่าตัว support น้องเช็คน้อยไป เงยหน้าขึ้นมา <laughs> แทบไม่เจอใครก็เจอแต่พี่มุ้ยธีรศิลป์เหมือนว่าระบบของทีมชาติไทยเนี่ยคู่หน้าค่อนข้างว้าเหวจนเกินไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการขาดมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ทีมชาติไทยเราเนี่ยบอลมันไปข้างหน้าค่อนข้างช้าและน้อยไปหน่อยมันต่างกับซัปโปโรตรงนี้ถ้าเกิดอยากจะมีเกมรุกที่หวือหวาแบบซัปโปโรเนี่ยผมมองว่าทีมชาติไทยต้องเล่นร่วมกันให้เยอะบอลต้องพุ่งหน้าขึ้นเยอะแล้วน้องเช็คเนี่ยจะสามารถดึงศักยภาพตอนที่เล่นกับซัปโปโรเล่นกับเจลีกได้มากกว่าเดิมซึ่งตรงนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่ที่มาโน่โพกิ้งล้วนๆเลยในการปรับระบบปรับวิธีการเล่นผมอยากเห็นจริงๆนะครับว่าในเกมที่ไทยเจอกับอิรักอะระบบวิธีการเล่นของทีมชาติไทยจะ support กันมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับนอกจากนี้น้องเช็คสุภโชคนะครับยังบอกอีกว่าการเจอกับอิรักเนี่ยไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าด้วยคุณภาพนักเตะของเขาแต่ทีมชาติไทยก็พยายามศึกษาจุดอ่อนและจุดแข็งของอิรักเป็นอย่างดีเพื่อที่ทีมชาติไทยจะสู้กับเขาอย่างเต็มศักยภาพหวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะช่วยกันผ่านอิรักเพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์ส่วนตัวเขาอยากคว้าแชมป์ให้ได้เพื่อแฟนบอลชาวไทยก็หวังว่าพรุ่งนี้พวกเราจะทำให้ได้อย่างที่บอกตัวน้องเช็คเองมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับ ที่อยากจะช่วยทีมชาติไทยคว้าแชมป์คิงคัพก็รอดูแล้วกันว่า ในเกมเจอกับอิรักระบบวิธีการเล่นของมาโน่โพกิ้งจะทำให้เกมรุกดูดีขึ้นกว่าเดิมหรือแย่ลงรอติดตามเพราะอิรักเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเลบานอนทั้งเกมรุกเกมรับมันยากกว่าเดิมแน่ๆ พื้นที่อาจจะน้อยลงแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะใช้วิธีการแบบเจลีกอย่างใจเช็คเฉิดฉายเนี่ย การเล่นร่วมกันต้องเยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การซ้อมการเข้าทำเกมรุกอ่ะมันต้องเยอะเพราะว่าฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาซ้อมกันแน่นในเรื่องของการเข้าทำนะโดยเฉพาะซัปโปโรเนี่ยเขาซ้อมแต่เกมรุกตลอดอ่ะซ้อมกันมากี่ปีแล้วเกมรุกมันเลยแลดูหวาแต่เกมรับไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่ค่อยได้ซ้อมเกมรับกันเท่าไหร่ไงมันก็เป็นที่มาแบบนี้นะครับแต่ที่แน่อยากเห็นเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงเกมรุกของทีมชาติไทยในแมตช์ที่เจอกับอิรักซึ่งน่าติดตามอย่างมากนะครับก็รอดูจากนั้นนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของ2นักเตะ ทีมชาติไทยที่เป็นตัวหลักอย่างพี่อุ้มธีราทรและพี่ตังสารัชอยู่เย็นมาฝากกันขอบคุณคลิปจากสยามสปอร์ตที่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเอาไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับก็ทุกคนก็พร้อมสำหรับเกมนี้แน่นอนครับ ก็เป็นเกมที่ ทุกคน เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมร่างกายของตัวเองมาดีที่จะเล่นในเกมนี้ครับก็เชื่อว่าไม่ว่าใครจะได้ลงเป็น 11 คนแรกก็พร้อมที่จะทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยแน่นอนครับ แล้วก็เป้าหมายของเราก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ ในวันพรุ่งนี้ให้ได้ครับ
ครับก็ทุกคนก็พร้อมครับเรา เมื่อวานก็ได้มีการฟื้นฟูร่างกายนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะลงไปทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ทั้ง 23 คน ไม่ว่าใครลงไปเป้าหมายของเราก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ว่าเราต้องการได้แชมป์ในครั้งนี้นะครับ
เจสร้างเรื่องอย่างเงี้ยวะ
เจเอาเยอะ
ครับก็ อาจจะเป็นอย่างที่ เจบอกหรือว่า เราก็ไม่รู้ว่ายังไงครับ ก็ถ้าฝนตกลงมามันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงครับ แต่ว่าโดยรวมก็ เราก็ต้องปรับตัวให้ตามกับสภาพสนามให้ดีที่สุดแหละครับ ก็ ตอนนี้มันได้เท่านี้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดกับสนามที่เราลงเล่นในครั้งนี้
ครับก็โอเคมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับ เรื่องสภาพสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ พยายามที่จะโฟกัสใน การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ เราก็พยายามที่จะ โฟกัสที่วิธีการของเรา แล้วก็ แผนการเล่นที่จะเล่นกับอิรักในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนเรื่องสนามเนี่ยเราต้องตัดตรงนั้นทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็คืออย่างที่ผมบอก แล้วก็ พวกเราตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
สถานการณ์ครับพูดถึงมิเคลสัน ว่าไงยังไงบ้างครับในการ
ครับก็ อย่างที่เคยบอกไปก็มิเคลสันก็เป็น แบ็คขวาที่มองว่าเป็นสมัยใหม่เนาะแล้วก็เป็นแบ็คขวาที่ ดูดีที่สุดตั้งแต่ผมเข้ามาในทีมชาติครับก็หลังจากยุคที่พี่เปรมสุรีไปก็ มิเคลสันก็เป็นแบ็คที่ ดีที่สุดหลังจากในรอบหลายปีเลยครับแล้วก็ น้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ เป็นอนาคตของทีมชาติไทยก็ทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็น โชคดีที่ได้น้องมาเล่นในทีมชาติชุดใหญ่ครับก็ต้อง ขอบคุณแล้วก็ที่มาช่วยทีมชาติไทย
พูดถึงแฟนบอลหน่อยเข้ามาเต็มความจุสนามช่วยยังไงได้บ้างครับในเกมแรกที่ผ่านมา
ครับก็แน่นอนครับแฟนบอลเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วนะครับเราก็อยากให้แฟนบอลทุกคนเนี่ยเข้ามาให้เต็มความจุของสนามนะครับมันก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามีแรงฮึดสู้นะครับแล้วก็ผมหวังว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เรา สร้างผลงานตอบแทนแฟนบอลแล้วก็เราก็จะคว้าแชมป์ไปด้วยกัน
นี่ก็เป็นทางฝั่งนักเตะทีมชาติไทยนะครับที่ได้พูดก่อนเกมนะไปดูทางฝั่งอิรักกันหน่อยอิรักเนี่ยโอ้โหโค้ชเขาใช้โค้ชชาวสเปนนะครับชื่อเคซุสกาซาส ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าการแข่งขันทัวร์นาเมนต์คิงคัพเนี่ยสั้นมาก อิรักเองก็ซ้อมกันได้ไม่นานณช่วงเวลานี้ยังต้องวิเคราะห์คู่ต่อสู้ด้วยว่าจะต้องเจอแบบไหนเพราะทีมชาติไทยมีความหลากหลายแต่อิรักก็พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมแรกหวังว่าจะนำข้อผิดพลาด ไปปรับปรุงและดีขึ้นในแมตช์เจอกับทีมชาติไทย และเชื่อมั่นว่าจะเป็นเกมที่ entertain สำหรับแฟนบอลอิรักและก็แฟนบอลชาวไทยนะครับแล้วก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่อิรักจะพยายามอย่างเต็มที่เจอกับทีมชาติไทยไม่ใช่งานง่ายเพราะไทยเล่นในบ้านเขามีผู้เล่นคนที่12ที่เป็นแฟนบอลชาวไทยคอยเชียร์และอิรักเองก็ต้อง rotation นักเตะด้วยเพราะนักเตะเกิดอาการล้านะครับอันนี้จะเป็นทางฝั่งอิรักนะครับก็รอดู อิรักชุดนี้ก็ยังคงน่าติดตามเหมือนกันมีนักเตะที่มีประสบการณ์ในไทยลีกมากมายเลยนะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับส่วน11ผู้เล่นตัวจริงไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในเกมที่เจอกับอิรักนะครับตัวหลักๆเนี่ยก็ยังคงอยู่นะก็มีฉัตรชัยบุตรพรหมกฤษดากาแมนพรรษาธีราทรบุญมาทัน มีพี่ตังสารัชอยู่เย็นสุภโชคธีรศิลป์มิเคลสัน เนี่ยอยู่ที่ว่าจะเล่นหลัง4หรือหลัง3เท่านั้นคือ11ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด ปรับเปลี่ยนระบบนะแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบนิดนึงอาจจะไปอุ้มมาเล่นแบ็กซ้ายเติมมาเล่นกองกลางหรือปรับหลัง4แต่เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับเพราะว่าเกมเจออิรักมันต้องละเอียดจริงๆเพราะอิรักเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับอันดับ70ของโลกไม่ธรรมดาพวกเขาอุดมไปด้วยผู้เล่นคุณภาพเท่านั้นทั้งนั้นถ้าเราประมาทเราโดนได้เราต้องเตรียมทีมให้ดีสมาธิให้ดีนะครับและอย่างเล่นในบ้านเสียงเชียร์จากแฟนบอลเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับขณะที่ทางฝั่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกันหน่อยนะครับออกมาปลุกใจนะผู้จัดการทัพช้างศึกของเราก็บอกว่า เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นไม่น่าเชื่อว่าผ่านไป 16 ปีเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบชิงเป็นเกมที่ยากกว่าเลบานอนเพราะอิรักเป็นทีมชั้นนำอยู่ในอันดับ 7 ของเอเชียอันดับ 70 ของโลกซึ่งสูงกว่าทีมชาติไทยถึง 43 อันดับและยังเต็มไปด้วยนักเตะที่เล่นอยู่ในยุโรปเกือบครึ่งทีมแน่นอนว่าทีมชาติไทยจะเป็นรองแต่เราก็พร้อมสู้เต็มที่โดยเฉพาะการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมากทุกคนดูมั่นใจมากขึ้นเท่าที่คุยกับทีมโค้ชมาโน่ก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะไปในทิศทางที่ดียอมรับเกมเจอกับเลบานอนเนี่ยใช้พละกำลังไปเยอะ แต่ยังไงซะเรื่องของขวัญกำลังใจตอนนี้กำลังดีมากๆทีมชาติไทยจะทำให้ดีที่สุดคว้าแชมป์สมัยที่ 15 มาครองให้ได้และอยากเห็นภาพแฟนบอลเต็มสนามเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกด้วยผมเชื่อว่าในเกมวันอาทิตย์นี้แฟนบอลจะเข้าไปเต็มสนามแน่นอนอยู่ที่ว่าทีมชาติไทยของเราเล่นแบบไหนถ้าเล่นแบบได้ใจแฟนบอลกระแสมันก็จะดีมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นไม่ค่อยดีและโดนกระแสมาอีกแบบหนึ่งและมาโน่น่าจะอยู่ยากขึ้นเพราะฉันรอติดตามส่วนตัวให้กำลังใจ รุ่นพี่น้องๆนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเต็มที่ให้กำลังใจโค้ชมาโน่อิชิอิที่ทำงานร่วมกันให้กำลังใจมาดามแป้งให้กำลังใจแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนนะครับไปเชียร์กันเยอะๆผมเชื่อเป็นเกมที่สำคัญย้ำอีกครั้งเจอกับอิรักในวันอาทิตย์นี้10 กันยายน 2 ทุ่มครึ่งที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีและ AIS Play ใครมีบัตรไปชมกันใครไม่มีชมที่บ้านและส่งเสียงเชียร์กันเยอะๆทุกกำลังใจจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับนักเตะไทยในการเอาชนะอิรักให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับอ่ะสู้กันเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวมาช่วยมาเชียร์กันคลิปนี้ไปก่อนประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในช่องต้องซุยฝากคอมเมนต์เข้ามากันด้วยรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอขอบคุณเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ยังคงอุดหนุนและเป็นสปอนเซอร์กับ channel ต้องซุยอยู่เหมือนเดิมคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ